สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาดูค่ะ วันนี้นะคะ พัสดุมานะคะ พัสดุมา
เอาน้ำกินอยู่ใส่
เพิ่งมาหอดมือนี่บ่
เจ้าว่า
มาถึงเมื่อวานนี้
เมื่อวานมันเชื่อ
แต่ป้าอรเพิ่งเพิ่งเห็นนะคะ นี่นะคะ มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้ว นี่นะคะ
บ่น้ำในขันมาใช้อยากน้ำกิน
นี่นะคะ มาถึงแล้ว เอาย่าพาแกะดูมีอะไรบ้าง
เม็ดอิหยังก็ เม็ดหมากอิหยังก็ บ่เห็นหงหั่นเด้
โอ้ เม็ดเม็ดมะขามเทศนะคะ คิดว่าเป็นเม็ดมะขามเทศนะคะ
อืม
นี่นะคะ มาถึงแล้วนะคะ
อืม
มีจังเม็ดละแม่
อืม หก
มีหกเม็ดนะคะ เดี๋ยวป้าออนจะเอา เอาดินมา มากาใส่แล้วนะแม่เนาะ
อืมถั่ว
เพิ่นห้องกานะแม่เนาะ อันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ
ปลูกใส่นาอันฝนนี่
อืม
อืม
อ๋อมีหยังเนี่ยแม่ แกะเบิ่งดูแม่
ปลูกลงเป็นแถวลงไป ให้ข้างมันก็สำบาย
อืม
ซับกล้วยพุ่นกล้วยที่อันใหม่
อืม
ห้าว
เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งดูมีหยังแน่
ฮะมักทั่วอันนี้
มาถึงแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ
หลายแนวอยู่อันนี้ก็เม็ดมะแตง
มีแตงแล้วมีหยังอีกนะ ออกมาเบิ่งนั่นในกล่องมีหยังแน่
อันนี้ก็มาทั่วผู้
โอ้หมักถั่วฟูมาอีกแล้ว
เออรุ่นยาวด้วยนี่
อืม
โอ้ยเป็นหมากแล้วพี่น้องเลย เป็นหมากตั้งแต่อยู่เหงา อันนี้หมากนี่หมักแฟนคือหมักแตงเนาะ
<laughs> ใช่แม่
นี่
อันนี้มาอื้อนะแม่เนาะอันมาอื้อ
อันนี้ก็สิลงเกลือเด้
มาอื้ออันนี้มักฟักได้แม่ได้นี่มักฟัก
หมักแฟนหมักแฟน
ฮะ
คือหมักฟักหมักแฟนแฟน
ก็มักฟัก แม่นบ่แม่
มันยาวๆ
อ๋อ
ก็จะห้องหมากอย่างละอ่านมาแล้วสิอันนี้หมักแตงข้าง
โอ้มักแตงข้างอันนี้อุ้ย
พันยาวนี่ เออพันลาย
แตงกวา
อืม
เขียวมาลัยสองโอ้โธ่พ่อแม่พี่น้องเลยเพิ่น
อันนี้ก็ถั่วอีก
ปาดอันนี้ก็ถั่วอีกอ้าวปลูกลงไปหญ้าผ้าเอ้ยบัดนี้
อันนี้ก็ถั่วอีกนี่ถั่ว
อันนี้ก็มักถั่วอีกปลาโธ่ปลาทั่งกะละมังแตกขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคุณเอฟ
ถั่วเนื้อ เฮา
ซี เอ้ย
เฮาไปเฮ็ดข้างสูงนะ
อืม
เดี๋ยวว่า ซักซักปลูกให้อันสองเมตรสองเมตร
อืม
ซักไม้ใส่คุ้ยกัน
อืมอืมอืม
ไม่เสียค่ะ
เห็นบ่แม่นของมันของหมอสมปลูกนั่น
อืม
มันเป็นหมักอื้อบ่หรือเป็นหมักถั่วบ่น่ะ
มักถั่ว
เออคากได้ข้างหมอ เฮ็ดโกงมาหากันแบบนั้นนะ
อืม
แต่เฮาเฮ็ดบ่เป็นคือเขาติบัดนี้
โอ้ยบ่เฮ็ดปานนั้นดอก ซักจังซี่ก็ไปกินอยู่ได้ล่ะ
อันนี้ฟัก ฟักแฟงแตงกวาฟักแฟงบักฟักพ่อแม่พี่น้องฟักฟักหอมเนาะนี่เนาะ
อืม แม่นอีหยังเห็นลูกมันสิเลย อืม
ถั่วแม่ อันนี้ก็ทั่วแม่
ทั่วภูมิ ทั่วภูมินี่อืม
เออทั่วพุ่มแม่โอ้ยแน่นอนอีหลีเลยขอบคุณเด้อค่ะเด้อคุณ เอฟ ซี เอ้ย หาอยากเลยบัดนี้ปลูกลงไปบัดนี้หญ้าพาเอ้ยบัดนี้ อันนี้ก็มักแตงปะทูปะทัง ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ
อันนี้มาฟักบ่
นี่นะคะ
มาฟักอันนี้บ่
อันนี้ก็ฟักค่ะฟัก แม่ข่อยเอามาลงทางนี้ได้แม่ อยู่ทางข้างๆอ้อยกำลังขึ้นแม่ มื้ออื่นข่อยจะเอาปุ๋ยขี้งัวไปใส่ ก็มีบวบหอมบวบหน่วยยาวๆนะแม่ แล้วก็มักอันนี้ล่ะ มักน้ำเต้านะแม่ข่อยไปลงใส่ขึ้นแล้ว
อันนี้
ทางเม็ดขึ้นมาแล้ว
อันนี้มักแตงขี้หนูอันนี้
อืออันนี้น่าปลูกมากเลยค่ะทุกท่าน แตงกวาน้อยนะคะ ย่าพาเรียกแตงขี้หนูว่าสั่นแม่นบ่ย่าพา
อืม
อืม มื้ออื่นจะได้
อันนี้ก็ฟัก
ไปจัดหนักจัดเต็มอีกแล้ว
อันนี้ก็ถั่วพุ่ม สิได้ละห่อหนึ่งนี่เด้ นี่ก็ถั่วพุ่ม นี่มะฟัก นี่มักแตง อันนี้ก็มะฟัก อันนี้แตง หัวข้างอันนี้ตอนตอน เขาเจ้าเฮ็ดกล้วยกันนะมันเขาเจ้าก็เอาหอยชั่วฮะ ถ่ายคลิป อันนี้เก็บมาแล้วนี่ควรไม่
มักทั่ว
อืม
ยำอันนี้มักทั่วคนละพันได้แม่
อืมมันก็คนละพันแหละ
อืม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  เอฟ ซี เพิ่นเห็นเจ้าปู่มักทั่วดกแม่เพิ่นก็เลยส่งเม็ดถั่ว
นั่นแหละ
ส่งเมล็ดพันธุ์ถั่วมาให้คุณย่าพาปลูกนะคะ คุณย่าพาปลูกนะคะถั่วดกมากๆเลยค่ะทุกท่าน เดี๋ยวป้าออนลงใหม่เนี่ยก็เป็นถั่วฝักยาวพันเนื้อนะคะกำลังขึ้นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าป้าออนจะถ่ายคลิปให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะขึ้นยาวแล้ว ป้าก็เอา มูลวัวลงใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวคงจะได้ทำทำค้างแล้ว สักค้างแล้ว
แตงอันนี้มันบ่ได้ซักผ้าเนาะแตงอัน
เนี่ยบอก
อืม ใส่ข้าง จะปลูกอันนี้เลยขายดีตัวของเขาฟู แตงอีหยังอันนี้ อ่านมันในหันเขาเขียนให้นี่
กระแตงล้าน แบบเดียวกันที่ข่อยปลูกค่ะแม่เออ
อืม อันนี้มันคนละพันเด้นี่มันลายคือของเขาอัน
อืม เออ
วันนี้กรอบร้านที่เขาก็มา หกร้อยก็สองถุงจ้ะ
อ้าวปลูกลงไปวันนี้ หญ้าผ้า
ปลูกมันละก่อนทั่วอันคุมกับมาทั่วข้าง
อืม
มันก็สิเป็นได้ไหม
อืม
ก็คนละรุ่น
อืม
ปลูกเป็นคนละรุ่นละรุ่นไปนะ
อืม
เบิดรุ่นนี่รุ่นตัวนี้เบิด
อืม
โศกแล้วก็
ใส่ไหมแหละลง
เลิกข้าง
เออ ลงไหมแหละ
อืมแล้วให้ยังได้หลายอยู่
อืม
มันก็เป็นดอก ไปเรื่อยๆคือว่า
อืม
เอามาคนนะ นี่มาทั่วผู้
อืม
ยกแท้ ก็เจ้าเฮ็ดเป็นเงินเป็นคำได้ละบ่แม่นเฮ็ด
อืม ดูค่ะทุกท่าน นี่นะคะคุณ
นี่
เอฟ ซี นะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ฝากมาให้นะคะมีนะ
เมียบักแขกมันเนาะโอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยกว่าจะให้เจ้าไป
หนึ่งสอง สาม
ขายทั้งผลมันว่าภาคใต้
สี่ สี่นะคะ
มื้อนั้นแม่พาเพิ่นสั่ง
ห้านะคะห้า
ว่าเอาหอมให้เด้อสิบบาทว่าซั่น
หก เจ็ด
คิดแต่หอมบัวเด้บ่มีหอมปลอม
แปด เก้า
พอดีบักแขกไปเอา
สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ สิบสองซอง
บ่มีอีหยัง
สิบสอง แล้วก็นี่นะคะ ก็สิบสาม นี่ก็ด้วยนะคะ อันนี้ใส่ซองจดหมายมานะคะ
ย่างมันก็ยังห่วยๆแน่แหละล่ะผักก็ได้
สี่
บางอันมันพร้อมกัน
อันนี้ก็สิบห้านี่นะคะ มาในกล่องนี้นะคะ ในกล่องนี้นะคะ กล่องที่ป้าออนถ่ายให้เห็นนี่นะคะ ทุกท่านนะคะ แกะยังละแม่บัดนี้
โอ้ยแกออกเบิ่งซื่อๆ
อืม
ว่าเบิ่งละพันมัน
เออ ป้าออนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทุกท่านนะคะ ป้าออนก็ จะปลูกนะคะ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ เป็นพืชผักสวนครัวเรานะคะ ทำไว้กินนะคะ
ปลูก
ทำได้เยอะก็ได้ขายด้วยนะคะ
เลาะแคมอันนั้นหั่นเนี่ยมันขึ้นข้างเลาะแคมนานผักนานหญ้า
ป้าออนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
พุ่มมานั่น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ
มันจะมาดู คิดว่า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือสิไปปลูกเลาะอันอันนั้นเลาะ